ครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وتؤمن به وتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตา ขอความโปรดปรานขอความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับพี่น้องผู้ติดตามชมรายการ ในช่วงของปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา วันนี้ต้องมานำเรียนกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่ง เราพูดถึงกระบวนการการก่อสร้างมัสยิด และก็พี่น้องก็ร่วมบริจาคเข้ามา 927 045 2735 หลายท่านนะครับ ก็ คงจะนึกในใจว่า มัสยิดนะครับ มีขนาดไหนอย่างไรทำไมจึงไม่แล้วเสร็จ ต้องนำเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ว่า เราได้มีโอกาส ได้เช่าเวลาของ New TM อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็นำข้อมูลต่างๆในการก่อสร้าง มัสยิด มานำเรียนกับพี่น้องได้รับทราบ และพี่น้องก็บริจาคเข้ามานะครับตามอัตภาพ100 200 300 500 1,000 2,000 ถึง 3,000 บาท นะครับ 3,000 บาทลงมา 5,000 ก็มีบ้าง ฉะนั้นเราจะต้องนำเรียนด้วยความ สัตย์จริงว่า กระบวนการต่างๆบางอาทิตย์นะครับได้มา ตัวเลขนิดหน่อยอย่างเช่น 3,000 บาทหรือ 2,000 บาท พี่น้องคงจะทราบดีว่าในการก่อสร้าง โครงสร้างของมัสยิด การพัฒนามัสยิด ซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้ มัสยิดทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย ซึ่งเราชุมชนมัสยิดก็ต้องยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง บางมัสยิดก็มีชุมชนใหม่ บางมัสยิดก็มีชุมชนเก่าแก่ ซึ่งมีอายุถึง100 ปี 120 ปี มัสยิดเหล่านี้กับชุมชนเขามีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น มัสยิดมีอะไรชุมชนพร้อมที่จะเสียสละ ชุมชนพร้อมที่จะ มีส่วนร่วมอย่างจริงใจ แต่ถ้าหากว่าชุมชนที่มี สับรุษยากจนยากไร้หาเช้ากินค่ำ ก็มุ่งหวังในการจัดงานการกุศล ฉะนั้นการจัดงานการกุศลในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาคก็มี ค่านิยมต่างกัน ส่วนของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาเป็นชุมชนที่ใหม่อยู่ เป็นชุมชนที่ มีคนยากจนคนขัดสนและก็อย่าเห็นด้วย ไม่ค่อยให้ความสนใจกับเรื่องส่วนรวม ในเรื่องสังคม แต่ว่า ขณะที่ พี่น้องมีอุดมคติอย่างนั้นลำบากอย่างนั้น และก็เรื่องศาสนาก็ลำบากก็ อ่อนแอ อีหม่านก็อ่อนการมีส่วนร่วมก็น้อย บังเอิญว่าผมได้มีโอกาส นะครับมีโอกาสมากกว่าคนอื่น อย่างเช่นได้มีการรู้จักกับผู้บริหารของ New TM และก็ TMTV และก็ได้มาอยู่ในตำแหน่งของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดได้รู้จักกับ พรรคพวกพี่น้องต่างๆมากขึ้น ฉะนั้นผมจะต้องนำเรียนกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ 927 045 2735 ให้พี่น้องได้ช่วยบริจาคเข้ามา วันนี้ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับเรามีผู้ช่วยพิธีกรคนวุฒิมาอาดัมได้มาเป็นผู้ช่วยพิธีกรในการที่จะ อธิบายขยายความในสิ่งที่ผมพูดไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ถูกรับเชิญนะครับจากท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าอาจารย์ชวลิต ปินสุวรรณนะครับที่มาร่วมแจมร่วมพูดคุยนะครับในการสื่อสารในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ตามแบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลมานชาที่ท่านอิหม่ามฮานาฟีหรืออาจารย์ชวลิตท่านนี้นะครับเพื่ออาสาตัวมานะครับเป็นสื่อกลางในกิจการงานของอัลลอฮฺตะอาลานะครับในภารกิจความ ลำบากยากแค้นนะครับในส่วนของพี่น้องที่อำเภอสิงหนครนะครับที่มีมัสยิดสุลต่านสุลมานชาขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารไปยังพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับว่าภารกิจ มัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับก็ยังดำเนินการต่อนะครับที่จะต้องต่อสู้กับความยะเฮรนะครับที่จะต้องต่อสู้กับความลำบากของพี่น้องลำบากในที่นี้หมายถึงเรื่องราวของความรู้นะครับความรู้ ในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลานี่คือภารกิจที่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ติดตามรายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลมานชามาตลอดได้มีการมีส่วนร่วมได้บริจาคเข้ามานะครับผ่าน บัญชีหมายเลข 927-045-2735 ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับหรือต้องการที่จะสื่อสารโดยตรงกับอาจารย์ชลิต คุณสุวรรณยังเป็นไงฮะตอนนี้หนักอกหนัก
เราจะต้องนำเรียนกับพี่น้อง
ครับ
ปกติมัสยิดทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเงินก้อน อาจจะมีคนที่มีฐานะมั่นคง หรือต่างประเทศให้งบมาก้อนหนึ่ง นะครับอย่างเช่น5 ล้าน10 ล้าน7 ล้าน2 ล้านก็แล้วแต่ตามเนื้อหาตามสาระโครงสร้างของมัสยิด แล้วก็เขาก็มีการรับเหมาให้ช่างมารับเหมา มาประเมินราคาตีราคา ผู้บริหารองค์กรมัสยิดก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับไม่ต้องยุ่งเกี่ยวเลย แล้วก็ผู้รับเหมาก็ทำไป เพียงแต่ก็มีการควบคุมบ้างอย่างเช่นเหล็ก โครงสร้างต่างๆกลัวมันจะผิดแปลงไป แล้วก็หลายมัสยิด ก็บางทีก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งอย่างเช่นการจัดงานการกุศลได้มาสักล้านหนึ่งล้านห้าหรือ500,000เขาก็ไปว่าจ้างช่างในหมู่บ้านนะครับช่างในหมู่บ้านหัวหน้าช่างก็จะระดม พนักงานหรือคนงานแรงงานว่าจ้างเป็นรายวันไป ในขณะที่ของเราเนี่ยคุณรุตของเราเราจ้างช่างประจำ นะครับซึ่งทำมากับเรามาตลอดในตลอดเวลา15 ปีแต่เราก็จ้างรายวัน ถ้ารวมแล้วช่าง4 คนเนี่ยเราก็จะจ้างวันละ 2,000 บาท บางครั้งช่างหยุดไปบ้าง อย่างเช่นอาทิตย์นี้ ช่างหยุดไป 4-5 วันนะครับเราจะเห็นว่างานมันยังไม่ขยับ ในขณะที่พี่น้องก็บริจาคเข้ามานะครับเล็กๆน้อยๆตามอัตภาพ 927-045-2735 เพราะว่าคุณนุชถ้าว่าเราดูโครงสร้างเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องค่าใช้จ่ายก็คือ 1ระยะเวลาของการปลูกเหล็ก ตอนนี้ปลูกเหล็กมาได้ 70% แล้ว ยังอยู่เฉพาะเรื่องซอยนะครับซอยคานตัวเล็กๆแล้วก็คานวงกลมนะครับที่จะตั้งโดมเนี่ยซึ่งในส่วนเหล่านี้มันก็เป็นรายละเอียด ค่าใช้จ่ายต่อมาหลังจากนี้ก็เราไปเช่าแบบเหล็กมาประกอบ นะครับซึ่งเหล็กเนี่ยมันก็ต้องยกจากพื้นขึ้นไป ชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็ประมาณ3 เมตรถึง4 เมตร ก็เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับพอประกอบเนี่ยมันก็จะมีข้อต่อระหว่างเสา บางทีเหล็กไอ้แบบเนี่ยมันเมตร 20แต่ว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันประมาณ3 เมตรนะครับช่วง3 เมตรและข้อต่อระหว่างเสาบางทีมันประมาณ50 เซนหรือ40 เซน เราก็ต้องไปเช่า แบบเหล็กสั้นแบบสั้นมานะครับแล้วก็มาต่อหรือไม่ก็เราไปซื้อไม้ ซื้อไม้กระดานมาเพื่อที่จะมาสร้างแบบที่เป็นส่วนสั้นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเทคอนกรีต จากนั้นวิธีเทคอนกรีตเนี่ยปัจจุบันนี้สมัยโบราณเราอาจจะใช้ กวนนะครับใช้ถังแล้วก็เอาหินมาลงเอาทรายมาลงเอาปูนก็มาลงแล้วก็
อืม
กว้านไปกว้านมาให้มันเข้ากันแล้วก็ใช้ถังเนี่ย นะครับยกขึ้นไป แต่ในขณะนี้ยุคนี้มันเป็นยุคของยุคเทคโนโลยีมันเจริญขึ้น
อืม อืม
เราก็จะใช้คอนกรีต สำเร็จรูปนะครับแล้วก็ไปเช่าเครนมา แล้วก็รถก็เทในเครนแล้วก็ยกสูงแล้วก็เทในคาน ฉะนั้น คอนกรีตเนี่ยคาดว่าก็จะใช้ประมาณรวมทั้งระบบเนี่ยประมาณ15 คิวแต่ก่อนหน้านั้นผมบอกกับพี่น้องว่าประมาณ10 คิว
อืม
นะครับแต่พอประเมินช่วงหลังเนี่ยช่างบอกว่าก็ประมาณ15 คิว
ไม่พอ10 คิวไม่พอเพิ่ม
10 คิวพอเทคานไปแล้วนะครับเทคานไปแล้วคิวหนึ่งก็ประมาณ เมื่อ ก่อนโควิด คอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยแล้วก็จะมีคิวละ 1,950 บาท พอหลังจากโควิดมาก็บอกเขาบริษัทว่าขึ้นราคาไปประมาณ100 กว่าบาท
อืม
นะครับตอนนี้ก็ประเมินกลมๆก็คือ1คิวต่อ1คิวคอนกรีตนะครับคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยประมาณ 2,100 บาท
ครับ
ถ้า10 คิวมันก็ 22,000 บาท ถ้าอีก5 คิวก็ประมาณ5 คิวก็ประมาณ10,000 กว่าบาทก็รวมแล้วก็ประมาณ 35,000 บาท
อืม
สำหรับในการใช้คอนกรีต พอใช้คอนกรีตเสร็จเนี่ยนะครับ พัก2 วันตั้งงานคอนกรีตมันแห้งสนิทนะครับเราก็แก้แบบพอแก้แบบเนี่ยเราก็ต้องสั่งแผ่นพื้นมาตั้ง บนคาน นะครับแผ่นพื้นก็ผมคาดว่าก็ประมาณ 3-4 หมื่นเช่นกัน 3-4 หมื่น แต่แล้วพอตั้งคานเสร็จเราก็เอาเหล็ก มาวางรอบผูกเหล็ก2 หุ่นนะแล้วก็เทคานเทคอนกรีตทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนี่คือกระบวนการของการก่อสร้าง
อืม อืม
นะครับการวางพื้นคอนกรีตบนหลังคาเหล่านี้รวมแล้วก็ประมาณณเวลานี้นะกับต่อไปเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
100,000 บาท
ครับ
เพราะนั้นก็อยากให้พี่น้องช่วยร่วมบริจาคเข้ามานะครับ927 045 2735เราพี่น้องก็สามารถหยิบโทรศัพท์แล้วก็มากด นะครับ927 045 2735 ธนาคารกรุงไทย และก็เลขบัญชีมันจะขึ้นมา
ครับ
ท่านจะบริจาค 1,000 บาทก็ท่านก็กด 1 0 0 3 ตัว ถ้าหากพี่น้องจะมีส่วนร่วมมากกว่านั้น 10,000 บาท ท่านก็กด 10,000 แล้วก็0ตามหลังอีก 4 ตัวนะครับ3 4 0 ด้วยกันก็เลข1อยู่ข้างหน้าเท่ากับ 10,000 บาท หรือท่านจะบริจาค100 บาทนะครับตามอัตภาพของพี่น้อง เพราะการสร้างมัสยิดเนี่ยณเวลานี้เราก็จำเป็นจะต้อง พูดคุยบอกกล่าวกับพี่น้อง นะครับว่าถึงแม้ว่ามัสยิดชุมชน ประชาชนเพิ่มขยายมากขึ้น สมมติว่าพี่น้องเนี่ย ย้ายอพยพไปอยู่ที่หนึ่ง พี่น้องก็ต้องสร้างมุสลา นะครับพอเงื่อนไขต่อมาคำว่ามุสลาก็คือที่ละหมาด หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าบาราซอเนี่ยหรือบาลายในภาษาโบราณนะครับปัจจุบันเขาเรียกมุสลาสถานที่ละหมาด
ที่บ้านผมยังเรียกบาลายอยู่
เรียกบาลายอยู่เลยแต่ถ้าหากว่าพอชุมชนมันขยายขึ้น ลูกหลานมันขยายขึ้น เป็นจำนวนมากเนี่ย ผู้บริหารก็จะยื่นขออนุญาตจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรใครอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภอไหนก็ไปยื่นขอได้ หรือไม่ถ้าหากว่า มัสยิดที่ไม่มีต่ำกว่า3มัสยิด นะครับก็จะมานำเรียนกับคณะกรรมการอิสลามประจำกทมหรือสำนักตุลาราชมนตรี สำนักตุลาราชมนตรีก็จะแต่งตั้ง กรรมการกลางนะครับผู้รับผิดชอบเนี่ยไปดูแลไปสำรวจดูว่าเหมาะที่จะให้อนุญาตหรือไม่ ถ้าหากว่ามีการอนุญาตให้นะครับเงื่อนไขต่างๆอย่างเช่น ที่ดินนะครับจำนวนสับรุษ โครงสร้างของมัสยิด และก็โครงสร้างของชุมชนก็จะอนุมัติให้ ฉะนั้นในส่วนต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่สังคม ประเทศไทยนะครับมันก็จะอยู่ในกฎกติกาของพระราชบัญญัติของการบริหารศาสนาอิสลามปี 40 และมีการแก้ไขปี 42 ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชุมชนของมัสยิดสุลต่านก็ต้องนำเรียนกับพี่น้องว่ามันเป็นชุมชนโบราณ ในยุคเมื่อ 400 ปีก่อนในยุคของดาโตโมกอนซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้าปราสาททอง และปลายๆในสมัยของพระเจ้าเอกาทศรสนะครับท่านอาจจะไม่คุ้นพระเจ้าเอกาทศรสก็คือน้องชายของ พระเจ้านเรศวรมหาราชในยุคนั้น ต่อมา สิงห์โกรานครหรือหัวเขาแดงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแล ของดาโตโมกอนเนี่ยประมาณรวมแล้วทั้ง3ราชการ2ผู้สำเร็จราชการนะครับ2ผู้ว่าราชการคือดาโตโมกอนและสุไลมานและก็2สุลต่านก็คือสุลต่านสุไลมานและสุลต่านมุสตาฟารวมระยะเวลาแล้วเกือบ100 ปีในการดูแลตรงนั้น เสร็จแล้วเมื่อมีการปราบปราม บ้านเมืองตรงนี้นะครับในยุคของพระเจ้านารายณ์มหาราช พระยารามเดโชซึ่งเป็นมุสลิมสายจามซึ่งนำกองทัพมาปราบเนี่ยก็ขยาย นะครับประชาชนไม่ได้ฆ่าแต่ขยายให้ประชาชนเนี่ยในพื้นที่ออกไปอยู่ข้างนอกทั้งหมด กระจายเพื่อไม่ให้มารวมตัวกันก่อกบฏ แล้วก็นำลูกหลาน คนใกล้ชิดของ ลูกหลานสุลต่านเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ชัยยาไปอยู่ที่อยุธยา ดังที่พี่น้องที่เป็นเชื้อสายตระกูลสุลต่านสุไลมานชาที่อยู่ในกทมอยู่ในทั่วประเทศณเวลานี้นะครับถ้าหากว่าท่านติดตามชมรายการ นะครับว่าเราคนในพื้นที่ซึ่งเป็นลูกหลานสุลต่านที่ถูกกระจายขยายออกไปพอสถานการณ์เงียบสงบเราก็กลับมาในสู่พื้นที่และก็ปู่ย่าตายายเราก็ปิดบังตัวเองไม่บอกกล่าวว่าเรานี่มาจากไหนต้นตระกูลลูกหลานของใคร เพราะว่าในสมัยนั้นมันก็มีกฎมนเทียนบานกฎหมาย ฆ่าเจ็ดชั่วโคตรนะครับก็เลยเงียบกันไปพอมาถึงในยุคปี 2542 และปี 2535 เนี่ย นะครับพระเทพ โดยการนำของสายตระกูลสุลต่านสุไลมานชานั่นก็คือมูลนิธิ รามฤติไกรมนกิจได้นำพา พระเทพซึ่งเป็นพระอาจารย์นักเรียนจบรในยุคนั้น มา เสด็จมาเยี่ยม โบราณสถานมาเยี่ยมสุสานสุลต่านสุไลมานชา ทำให้เราคนในพื้นที่เกิดประเด็นเกิด แรงบันดาลใจ อยากที่จะลึกถึงประวัติศาสตร์ ที่มีอยู่จริง ผมก็เลยซื้อที่ดินนะครับจำนวน4 ไร่ในราคา 8,800,000 บาท แล้วก็เราก็ใช้เวลา 16 ปียาวนานมากคุณนุช
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะจ่ายค่าที่ดินจำนวน 8,800,000 โดยที่พี่น้องผู้ติดตามชมรายการปลดหนี้มัสยิดสุลต่าน เราขอผ่าน ทีวี TMTV จนกระทั่งว่าได้เงินมาก้อนใหญ่แล้วก็จ่ายค่าที่ดินไป ในขณะที่เราก็ตั้งใจพยายามที่จะสร้างมัสยิดด้วยเราทำอยู่2 โครงการก็คือหาตังมาจ่ายค่าที่ดินไปหาตังมาสร้างมัสยิด
ครับ
และขณะนี้พี่น้องที่ติดตามชมรายการครับ เรื่องที่ดินเราก็ ยังมีอยู่นะครับผมยังค้างก็อยู่ 800,000 บาท โดยผู้ใหญ่ใจดีทางกทมให้เราหยิบยืมมา ซึ่งขณะนี้ท่านก็เดือดร้อนท่านก็ต้องการเงินจำนวน 800,000 คืน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นำเรียนกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีผ่าน New TM นะครับ ตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนนี้ ก็บอกผ่านมาตลอด แต่ก็ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนยื่นเจตนามา ก็มีแต่พี่น้องที่บริจาคเข้ามาเล็กๆนะครับก็คือ 2,000 บาท 1,000 บาท100 500 และก็ 5,000 ผมก็เอาเงินส่วนนี้มาบูรณะ มาต่อเติมมัสยิดก่อนนะครับซึ่งงบประมาณที่ใช้มันก็หลายบาทอยู่ในแต่ละส่วนนะอย่างน้อย 500,000 ถึง 600,000 แต่เราก็ใช้เวลานะครับ7 เดือน 8 เดือนคอยเก็บ จากพี่น้องที่บริจาคเข้ามา 927 045 2735 ครับ
ครับนี่คือ ทั้งหมดโดยสังเขปนะครับที่ท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าอาจารย์ชริฟ ปินสุวรรณอิหม่ามมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชานะครับได้บอกเล่าพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับที่ไปที่มาของการดำเนินการก่อสร้างมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาจนถึงวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของหนี้สินนะครับที่ยังหนักอึ้งอยู่ในขณะนี้ที่ท่านอิหม่ามได้สื่อสารไปยังพี่น้องนะครับได้มามีส่วนร่วมนะครับในภารกิจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ 927-045-2735 นะครับบัญชีมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับที่จะได้ บริหารสินทรัพย์ของพี่น้องนะครับบริหารสินทรัพย์ให้เป็นไปตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับมาบริจาคนะครับ ในมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาในขณะนี้นะครับทั้งในส่วนของปลดหนี้ในเรื่องของที่ดินนั่นหนึ่งละและก็บูรณะ นะครับต่อเติมอาคารมัสยิดนะครับในส่วนของหลังคาชั้นบนในขณะนี้ใช่ไหมครับอาจารย์นะครับคือ2ส่วนนะครับทั้งหมดก็คือเป็นภารกิจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับหมายเลขบัญชีหน้าจอในขณะนี้ครับและก็คุณค่าที่จะในช่วงท้ายของรายการครับอาจารย์ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมาตุนฟิกูมินค็อยรินฟะลิอันฟุซิกุมวะมาตุนฟิกูนอิลลาบติฆออะวัจฮิลลาห์ ซึ่งมีความหมายว่าและทรัพย์สินอะไรก็ตามที่สู่เจ้าบริจาคเป็นกุศลทาน มันก็เป็นผลดีสำหรับสู่เจ้าเอง เมื่อสู่เจ้าใช้จ่ายทรัพย์สินของสู่เจ้าเพื่อความหวัง ความพึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินต่างๆ ที่พี่น้องบริจาคเข้ามา 927 045 2735 ทุกอนู ทุกขั้นตอนทุกบาททุกสตางค์ก็จะถูกบันทึก ไว้ในความดีของท่านเป็นบัญชีแต่ที่อยู่ด้านขวาของท่านเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยบันทึกเอาไว้ ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรตินะครับ 927 045 2735 เรามีความมุ่งหวัง จากผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าพี่น้องที่อยู่แถวลำปาง พี่น้องที่อยู่แถว เชียงรายนะครับ หรือเชียงใหม่ อันดามันก็ดีกรุงเทพหรือปริมณฑลพี่น้องบริจาคเข้ามา 927-045-2735 หรือพี่น้องแถวลาดพร้าวพี่น้องแถว รามคำแหงพี่น้องแถวทุ่งครุนะครับก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 927-045-2735 ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยทั้งประเทศนะครับ ถ้าหากพี่น้องบริจาคเข้ามาคนละ200 300ทุกคนนะครับมันก็จะได้ ขยับขับเคลื่อนการสร้างมัสยิดก็จะเร็วขึ้น ฉะนั้นค่าใช้จ่ายในส่วน 2-3 อาทิตย์นี้ก็ต้องใช้ประมาณ 100,000 บาท ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคนะครับ 927-045-2735 เรื่องผลบุญเรื่องอานิสงส์เรื่องเสบียง ที่ท่านจะต้องสะสมเก็บฝากธนาคารกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ ท่านก็จะได้รับอย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนเพราะว่ามิติชีวิตโลกดุนยามันมีระยะสั้นๆนะครับระยะสั้นนิดเดียวแต่ละวี่แต่ละวันนะครับแป๊บเดียวก็มืดแป๊บเดียวก็สว่าง เวลาแต่ละอายุไขก็เดินไป อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ เราอายุกัน60กว่าแล้ว70แล้ว80แล้ว เราก็ต้องมานั่งพิจารณาถึงคุณงามความดี ว่าเราได้สะสม ผลบุญหรือเสบียง ที่จะนำไปสู่การเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระผู้เป็นเจ้าพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมอยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา 927-045-2735 ซึ่งเรามีความมุ่งหวังมีความต้องการจากพี่น้องให้ช่วยบริจาคนะครับ
กับการทำความดีแบบง่ายๆนะครับในการบริจาคทุกวันนี้นะครับซึ่งพระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานเครื่องมือที่ มนุษยชาติได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆมากๆนะครับ โทรศัพท์มันอยู่ธนาคารอยู่ในโทรศัพท์นะครับทุกวันนี้การใช้ชีวิตจากโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนมือถือเครื่องเดียวนะครับในการบริจาคเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับหมายเลขบัญชีหน้าจอนะครับ 927-045-2735 ธนาคารกรุงไทยนะครับบัญชีของมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะบริจาคเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับกับการบริจาคมัสยิดเนี่ยรู้สึกเขินๆนะจ๊ะ
ครับ
เขินมาถึงนี่พูดจากอารมณ์คนตัวเล็กนะไม่ใช่พูดจากอารมณ์คนตัวเล็กอยากจะบริจาคกับเขาบ้างติดตามรับชมรายการของอาจารย์ ชวลิต พินสุวรรณปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับก็บริจาคแบบง่ายๆเลยนะครับมีกำลังอัตภาพแค่ไหนบริจาคกันเข้ามานะครับ 70452735 และก็ยืนยันเน้นย้ำนะครับว่าณขณะนี้ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาท 3-4 เดือนนี้ในการบูรณะต่อเติมอาคารมัสยิดนะครับนี่คือ ในการงบส่วนที่จะไปบูรณะต่อเติมอาคารมัสยิดที่ได้แจ้งสู่พี่น้องนะครับนี่คือส่วนหนึ่งหรือ ยังค้างในส่วนของที่ดินใช่ไหมอาจารย์ที่ดินนี่ 800,000 บาทนะครับ
ใช่ครับ
800,000 บาทคือวันนี้นะครับถือว่าหลายเรื่องทีเดียวที่พี่น้องผู้ศรัทธานะครับ สงสัยอย่างไรนะครับวันนี้โดยสังเขปเลยที่อาจารย์ชลิต พิมพ์สุวรรณในฐานะอิหม่ามมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชานะครับได้ชี้แจงถึงที่มาที่ไปและก็ ค้างถึงไหนอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องราวที่พี่น้องจะได้มีส่วนร่วมนะครับบริจาคสนับสนุนภารกิจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาในขณะที่เรายังมีลมหายใจยังมีชีวิตได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะครับณขณะนี้โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับพี่น้อง กด บริจาคเข้ามาตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับอาจารย์ครับ
ครับ มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งรายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดซึ่งมีความว่าครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามว่า ในหมู่พวกท่านมีใครบ้างที่รักทรัพย์สินของทายาทของตนมากกว่าทรัพย์สินของตนเอง พวกเขา บรรดาสาวกก็กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่มีใครในหมู่พวกเราที่รักทรัพย์สินของทายาทมากกว่าทรัพย์สินของตัวเอง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าดังนั้นทรัพย์สินของเขาก็คือสิ่งที่เขาได้ ส่งไปก่อนล่วงหน้าแล้วนั่นก็คือการที่เขาได้บริจาคไปเก็บเกี่ยวไว้ ในส่วนที่เขารักษาไว้ที่มันยังไม่ได้บริจาคก็ตกเป็นของทายาท ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติและจะรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินของเราที่เราส่งไปก่อนนั่นก็คือการบริจาคนะครับไม่ว่าเราจะดูแลเด็กกำพร้าดูแลคนยากจน ดูแลช่องสถานีต่างๆหรือพี่น้องดูแลมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา นะครับในการบริจาคสร้างมัสยิด ทั้งหมดนั้นก็เป็นสิ่งที่ท่านได้เก็บเป็นเสบียงเอาไว้สะสมเอาไว้ ฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องช่วยเก็บรักษาทรัพย์สมบัติของท่านด้วยการบริจาค 927 045 2735 ส่วนทรัพย์สินที่ยังเหลืออยู่เมื่อใดที่ท่านถึงอายันถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะเดินตามท่านไปด้วยอย่างสุสานทายาทก็จะตามท่านไปด้วยอย่างสุสานพร้อมทั้งอามานต่างๆก็จะอยู่กับท่าน สิ่งที่จะเดินกลับก็คือทายาทลูกหลาน นะครับภรรยาหรือสามี แล้วก็ทรัพย์สินที่ติดตามท่านไปด้วยก็เดินกลับ ส่วนที่เหลืออยู่กับท่านก็คืออามานอิบาดัตต่างๆที่ท่านได้ สะสมบริจาคไปก่อนหน้านั้น ฉะนั้นทรัพย์สินของท่านที่ยังเหลืออยู่ทายาทก็จะมาแบ่งปันกันนะครับถ้าหากว่าท่านมีทายาทครบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงลูกหญิงลูกชายมีพ่อแม่มีภรรยานะครับทั้งเหล่านี้ก็จะแบ่งกันตามสัดส่วน นั่นก็คือ พ่อแม่ก็จะได้เศษ1/6ภรรยาก็จะได้เศษ1/8ที่เหลือเป็นอาซอบะห์ที่จะได้ลูกชาย2ส่วนลูกหญิง1ส่วน นะครับนี่คือทรัพย์สินที่ท่านเหลือเอาไว้เป็นของทายาท ในขณะเดียวกันทายาทที่ดูแลมรดกเหล่านี้บางคนนี้ใจจืดนะครับไม่สนใจในเรื่องของการวะกัฟญาริยะห์ให้กับท่านฉะนั้นท่านจะต้องช่วยเหลือตัวเองในการบริจาควะกัฟญาริยะห์เป็นทรัพย์สินเป็นเสบียงให้กับท่านเพื่อป้องกันท่านจากไฟนรก ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายคุณวุฒินะครับเราก็ต้องจากลา แล้วก็เราจะต้องขอดุอาให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่บริจาคเข้ามา 9270452 735 นะครับขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาสขอให้ท่านมีริสกีที่บารอกัตให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บและขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีดูแลมัสยิดสุลต่านด้วยครับคุณนุช
ครับ ท้ายสุดนะครับนี่คือทั้งหมดที่เป็นความปรารถนาดีจากรายการพิเศษนะครับทั้งผมฮายีดาวุฒมันอาดัมและก็อาจารย์ชลิต จุนสุวรรณนะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์